บ้านอาจารย์อยู่หนองจอกกรุงเทพเลียบวารีซอย3เวลามาบ้านอาจารย์ให้พิมพ์คำว่าบ้านคนตื่นธรรม ใน Google Map พิมพ์คำว่าบ้านคนตื่นธรรมจะขึ้นเลย ชายรักชายหญิงรักหญิงผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกถ้าเราไม่ได้ผิดศีลห้า ผมดื่มเบียร์จะอานาปานสติดีกว่าได้ดีกว่าเพราะอะไรครับมึงมโนจ้ะ มึงเมาแล้วมึงยังไม่รู้ตัวเลยคิดว่าตัวเองมีสติทั้งที่มึงขาดสติอยู่นั่นแหละเรียกว่ามึงมโนเพ้อพบ แดกเข้าไปน่ะมันกึ่มกึ่มเมาเมามึงจะมีสติหาอะไรก็มึงเมามึงก็เลยคิดเองว่ามึงมีสติ นั่นแหละคำตอบของคนเมา ไม่เมา กูไม่เมาเอาไหมกูยังไม่เมา แดกเบียร์ไปทำไมมีอานาปานสติชัดเจนกว่าหายใจเข้ารู้ หายใจออก รู้ไหมเนี่ย หายใจเข้ารู้ดีไหมเนาะ หายใจออกรู้หรือเปล่านะ กูไม่เมากูมีสติชัดเจนมากเลยกูกำลังรู้อยู่เลยลมหายใจเข้าออกได้กลิ่นข้าวหมักเต็มจมูกกูเลยชัดมากสติ 100% กลิ่นลำข้าวอยู่ในจมูกกู สันดาน ไม่เมา ทำไมผมดื่มเบียร์แล้วมีสติมากกว่าปกติก็มึงเมาไง คนเมามันก็เห็นอะไรผิดไปหมดอ่ะมันจะเห็นถูกหาอะไรก็นี่มันเห็นผิดอยู่ ยังมีหน้ามาบอกแดกเบียร์แล้วทำไมรู้ลมหายใจได้ชัดกว่าเดิม ก็เหมือนคนบ้าทำไมผมคุยกับเสาไฟฟ้าได้ครับอาจารย์ก็มึงบ้าไง มึงบ้าไงมึงเลยคุยกับเสาไฟฟ้าได้ ทำไมเวลาผมยืนคุยกับเสาไฟฟ้าผมคุยง่ายกว่าคุยกับคนก็มึงบ้า มึงบ้าไงมึงเลยคุยกับเสาไฟฟ้าได้เข้าใจแต่คุยกับคนไม่เข้าใจก็มึงบ้า เข้าใจหรือยังจ๊ะ ว่ามึงบ้าจ้า เช่นเดียวกับทำไมมึงดื่มเบียร์แล้วมึงรู้ลมหายใจได้ชัดกว่าปกติก็มึงเมา ชัดนะ ชัดมากเลยนะถ้ากูอธิบายชัดกว่านี้ก็มันมีอะไรชัดกว่านี้ละ รู้สึกผิดอะไรสักอย่างที่เขาทำลงไปทำยังไงดีให้รู้สึก ความผิดนี้หายไปคะก็ไม่ต้องรู้สึก แค่เลิกรู้สึกความรู้สึกทั้งหลายก็จะดับไปเองมึงแค่เริ่มรู้สึก ดิฉันสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิที่บ้านทำตามความรู้ตามหนังสือสวดมนต์จะได้บุญหรือไม่คะ ก็ได้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือมึงจะไม่ได้ประโยชน์จากความเข้าใจในการสวดนั้นไงเพราะมึงไม่เข้าใจ ไปบ้านอาจารย์ไม่ต้องลงทะเบียนจ้ะมาได้เลยทุกๆวันเสาร์ ทุกๆวันอาทิตย์ ทุกๆเสาร์ทุกๆอาทิตย์มาได้เลย9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น เวลามาได้แค่นี้มาตอนไหนก็ได้ จะมาอยู่ทั้งวันก็ได้ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นหรือจะมาตอนเวลาไหนก็ได้มีอาหารเลี้ยง เมื่อกี้ไปฟังช่องธรรมะมาช่องหนึ่งเขาบอกว่า หากเราไม่ทำกรรมเพิ่มกรรมเราก็จะลดน้อยลงถอยลงจริงไหมคะ ไม่ใช่กรรมมึงมีเท่าเดิมแต่มึงไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม มึงต้องตอบอันนี้ถูกต้องถึงจะถูกต้องกรรมเดิมที่มึงเคยมีมันจะมีเหมือนเดิมเพราะมึงทำไปแล้วแต่กรรมใหม่ที่มึงทำเจียวทำชั่วจากเนี้ยมึงจะไม่มีไง เมื่อกรรมเก่ามึงหมดกรรมใหม่ไม่มีมึงก็จะรับผลจากกรรมดีที่มึงทำในปัจจุบันเพียงอย่างเดียว แล้วถ้าจะให้ได้ประโยชน์ต้องทำยังไงมึงก็ต้องอ่านแปลได้ไง สิ่งที่มึงสวดมึงต้องแปลได้แล้วมึงต้องเข้าใจได้แล้วมึงต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้มันถึงจะเกิดประโยชน์ พ่อแม่สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่หนี้ให้พอมีปัญหาก็ให้ลูกแก้ แก้ให้ก็เป็นเหมือนเดิมลูกลำบากตามแล้วค่ะมึงก็ไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปแก้ ทำได้แค่ไหนแค่นั้น เอาพอประมาณ ผมเคยเป็นคนไม่ดีแต่สำนึกแล้วแต่ยังมีคนแค้นอาฆาตผมอยู่ผมปล่อยไว้แบบนั้นเลยจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไรเลยเขาอาฆาตเขาจะได้รับผลของความอาฆาตแค้นมึงไม่อาฆาตมึงจะไม่ได้รับผลของการอาฆาตแค้นเพราะฉะนั้นใครอาฆาตคนนั้นรับผลใครไม่อาฆาตคนนั้นไม่ต้องรับผล ถือศีลแปดห้ามทำนอนฟูกใครก็ห้ามมึงนอนฟูกนอนได้ที่ที่มึงนอนต้องไม่ยัดด้วยนุ่น ไม่สูงใหญ่ ไม่ช่วยจะบาปไหมไม่บาปอะนะ มึงให้ทุกอย่างตามความเป็นจริงสมมติมึงให้เขาเป็นเงินเดือนแล้วเขาจะมาให้มึงช่วยมากกว่านั้นมึงไม่ต้องช่วยก็ได้ แต่ถ้ามึงช่วยได้มีเมตตาก็ช่วยไปก็ได้บุญกุศลเพิ่มไปแต่ถ้าไม่ได้ช่วยก็ไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้บาปอะไรเพราะมึงได้ทำหน้าที่ของมึงแล้ว ทำหน้าที่ทุกๆเดือนของมึงต่อไปแต่เกินกว่านี้เขาจัดการตัวเขาเอง คนที่ปลิดชีพตัวเองจะมีวันได้นิพพานไหมมี แต่ต้องไปเวียนตายเวียนเกิดจนกว่าจะสามารถสร้างเหตุปัจจัยในการพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้นะ ผมถือศีลเป็นวางบันได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ แล้วแต่มึงอ่ะก็วันไหนมึงไม่ถือมึงก็รับผลของการกระทำมึงไป ความรู้ปัญญาทางโลกที่นักเรียนนักศึกษา ศึกษากันอยู่ถือว่าเป็นปัญญาที่ต่ำที่สุดไหมทางพุทธศาสนาไหมครับก็ไม่ได้เป็นปัญญาที่ต่ำแต่เป็นปัญญาที่ไม่ทำให้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานแค่นั้นเอง บรรลุกันหมดจะเหลือคนไหม ไม่มีนะมันไม่มีใครบรรลุหมดหรอกมึงเพ้อเจ้อ มันเป็นฐานะมึงพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างน้อยก็มึงคนหนึ่งแล้วไม่บรรลุ อย่างน้อยจะเหลือมึงนะติดเกาะอยู่คนเดียว ไม่มีทางที่จะมีใครบรรลุทั้งหมดหมาแมวมาบรรลุได้เหรอ และคนมึงว่ามันบรรลุได้ทุกคนเหรอ มึงดูตัวอย่างพระเนี่ยที่ปาราชิกเนี่ยแล้วไม่ยอมออกมามึงว่านั้นบรรลุได้เหรอ บางทีมึงก็ต้องตั้งคำถามอะไรที่มันฉลาดเลยนะ อย่าหลงเป็นเหยื่อโซเชียลนะครับกังวลกลัวจะไม่อยากบวชแล้วหาเหตุผลไม่บวชกูงงอ่ะมึงมากังวลอะไรกับเรื่องบวชกู กูงง หรือมึงเป็นหมอดูกลัวกูไม่บวชเพราะว่าไม่งั้นกูจะด่าเรื่องร่างทรงหมอดูต่อไป ขัดผลประโยชน์ขัดรายได้มึงมากังวลอะไรกับกูบวช กูจะบวชหรือไม่บวชคนที่กังวลคือกูไม่ใช่มึง การบวชนี้เป็นการบวชของกูกูเป็นคนปลงผมและหนวดนุ่งผ้าย้อมฝาดไม่ใช่มึง กังวลน้ำหอกอะไร สันดานเกี่ยวอะไรกับมึง กูจะหาเหตุผลจะติดโซเชียลไม่โซเชียลจะหาเหตุผลในการบวชหรือไม่บวชมึงจะมากังวลแทนกูทำไมในเมื่อไม่ใช่การบวชของมึง ถ้ามึงจะบวชแล้วมึงไม่ได้บวชแล้วมึงกังวลกูจะไม่แปลกใจแต่นี่มึงมากังวลแทนกูว่ากูจะไม่ได้บวชกังวลทำไม ไม่ใช่มึงที่บวชกูนี่จ้า คนที่กังวลต้องเป็นกูไม่ใช่มึงไอ้สันดาน สารแหน่ วุ่นวายเรื่องชาวบ้านเหลือเกิน การจะบวชไม่บวชเป็นสิทธิตามกฎหมายของกูเลยกูจะบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ เป็นเรื่องของกูเองเลย กูจะบวชเดี๋ยวกูไปบวชของกูเองไม่ต้องมีใครมากดดันมึงกดดันกูจะยิ่งไม่บวช มึงไม่กดดันกูจะบวชไปตามเหตุ อ้าวก็กูดันทุลังไงกูเป็นคนใครพูดอะไรกูไม่ทำตามหรอกกูจะทำตามความต้องการของกูเองไม่เกี่ยวหาอะไรกับพวกมึง เดี๋ยวมึงกดดันกูมากๆกูไม่บวชกูแหก เอาไหมล่ะ เดี๋ยวจะหน้าแหกกันหมดนะกูจะบอกให้เพราะฉะนั้นอย่าให้กูบวชอยู่เฉยๆ เดี๋ยวถึงเวลาบวชกูบวชเอง โอเคนะ สันดาน สารแหน่เรื่องชาวบ้าน มานั่งเครียดเรื่องกูเฉยเลยกูงงเลย มึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอ มึงถึงต้องมากังวลว่ากูจะไม่ได้บวช มึงเป็นใครเนี่ยฮะ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่กู บอกว่าจะได้บวชไหมเนี่ยลูกอยากบวชจังเลยแต่กังวลจังเลยว่ากลัวจะไม่ได้บวช อ้าว ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่กูกูจะเข้าใจได้นี่มึงเป็นโคตรเหง้าสักราชฝั่งไหนกูเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวหาเลยกับมานั่งกังวลเรื่องการบวชของกู แปลกว่ะกูจะหาเหตุผลหรือไม่หาเหตุผลในการบวชมันก็เป็นสิทธิ์ของกู กูจะอยู่ตรงไหนกูก็ทำประโยชน์ได้กูจะมีผ้าเหลืองกูก็ทำประโยชน์ได้กูไม่มีผ้าเหลืองกูก็ทำประโยชน์ได้มึงก็เห็นอยู่ว่าแม้กูไม่บวชกูก็ทำประโยชน์ได้ทั้งประเทศ ไม่แหกตาดูเหรอ จะอยู่ตรงไหนก็ได้ทั้งนั้นมันเกิดประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ กูอยู่เป็นฆราวาสคนก็รู้จักกูทั้งประเทศ กูก็สอนธรรมะได้ทั้งประเทศกูก็เกิดประโยชน์ได้ทั้งประเทศเกิดประโยชน์ทุกที่ทุกสถานทุกเมื่อ มันจะเป็นหาอะไรกับการบวชหรือไม่บวชสุดท้ายก็เกิดประโยชน์ต่อวัดวาอารามศาสนาต่อบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ดี มันไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับการบวชไม่บวชเลย บวชได้ดีที่สุดไม่มีคำว่าดีที่สุดหรือไม่มีดีที่สุด จะบวชหรือไม่บวชในปัจจุบันนั้นดีที่สุด เนี่ยปัญหาพวกมึงคือไม่ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงมึงเลยทุกข์กันแบบนี้นี่ไงกูสอนพวกมึงทุกวันให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง แต่มึงไม่ค่อยยอมรับอะไรตามความเป็นจริง เนี่ยปัญหาของพวกมึง กูสอนให้มึงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ไปมีความสุขกับอนาคต ปัจจุบันกูยังไม่บวชมึงต้องพอใจกับปัจจุบันที่กูยังไม่ได้บวชไม่ใช่ไปพอใจกับอนาคต ไม่ใช่ไปพอใจกับอดีตที่ผ่านมามึงต้องพอใจกับปัจจุบันขณะตรงหน้า อนิจจังไม่เที่ยงมึงไปคาดหวังว่าจะได้บวชแต่สุดท้ายไม่ได้บวชมึงก็มานั่งทุกข์ใจอุ้ยทำไมไม่ได้บวชเพราะมึงไม่อยู่กับปัจจุบัน ก็นี่แหละปัญหามึงคือไม่อยู่กับปัจจุบัน ขาดสติสัมปชัญญะ จะบวชไม่บวชมึงต้องดูปัจจุบันขณะว่าปัจจุบันขณะมึงทำประโยชน์ไหม คำถามคือมึงจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าอาจารย์บวชจะเป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้มึงรู้ได้ยังไง มึงเห็นอนาคตเหรอ มึงมีจุตูปปาตยามึงเห็นการเกิดการตายของสัตว์ได้เหรอมึงมีอิทธิปาฏิหาริย์มึงมีฌานสี่เหรอมึงสามารถรู้ได้ว่าถ้ากูบวชกูจะทำประโยชน์ได้มากกว่าถ้ากูไม่บวชกูจะทำประโยชน์ได้มากกว่ามึงมีใครรู้ อาจารย์ไม่ต้องบวชหรอกอาจารย์อยู่ในฆราวาสก็ทำประโยชน์ได้มากกว่าอาจารย์บวชดีกว่าอาจารย์ทำประโยชน์ในทางพระได้ประโยชน์มากกว่ามึงรู้ได้ยังไง มึงมีญาณอย่างรู้เหรอ ไม่มีอ้าวไม่มีแล้วมึงรู้ได้ไงว่าอนาคตข้างหน้าบวชหรือไม่บวชอะไรมีประโยชน์มากกว่ากันมึงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวกูจะได้บวชกูจะได้บวชเองถ้ากูจะไม่ได้บวชก็คือไม่ได้บวช แค่นั้นเลย ไม่ต้องไปขวนขวายอยากได้อยากมีอยากเป็นกับอะไรยอมรับทุกอย่างตรงหน้ายอมรับทุกอย่างกับปัจจุบันตามความเป็นจริงแค่นั้นรู้เรื่อง ถ้าเราไปฉีดรดน้ำต้นไม้ที่มีเทวดาอารักขาอยู่ท่านจะลงโทษเราไหมครับเพราะอาจารย์บอกว่ามีอยู่ที่นั่นไม่ลงโทษหรอกเขาก็อยู่ของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึง นั่นก็เป็นวิบากกรรมเขาที่เขาเคยทำมา มึงไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเทวดานี่ แล้วมึงเข้าป่าทำไมมึงต้องเยี่ยวโคนไม้ มึงเยี่ยวธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรือไง เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีใครเห็นมึงนี่กระจุยมึงอะใครเห็นน่ะ ก็มึงอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอ มึงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมึงนั่งเยี่ยวตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเยี่ยวใส่ต้นไม้ก็ได้นี่ พุ่มไม้ไหนก็ได้หรือเปล่ามันจำเป็นต้องเป็นต้นไม้มึงแอบใครอ่ะมันไม่ได้มีใครเห็นมึงอายใครอ่ะ นั่งสมาธิแล้วเกิดแสงเหมือนสายฟ้าแลบเป็นอะไรไหมครับ ฝนจะตกหรือเปล่า มึงนั่งสมาธิกลางแจ้งหรือเปล่ากำลังจะเห็นฝนตกหรือเปล่าฟ้าแลบแป๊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 บควรเข้าบ้านนะ ควรเข้าบ้าน เข้าบ้านเนี่ยแล้วเดี๋ยวฝนตกนั่งสมาธิอยู่กลางแจ้งในเวลาที่ฝนจะตกหรือเปล่ามึงเลยเห็นแสงแป๊บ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 เหมือนสายฟ้าแลบ วิธีการคืออะไรรู้ไหม ไม่ต้องสนใจ มันจะแลบให้มันแลบไปหน้าที่มึงมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องสนใจฟ้า ไม่ต้องสนใจแสงสนใจ มึงมีสติอยู่กับปัจจุบันไหม ไม่นับถือศาสนาแต่เป็นคนดีอยู่ในคุกให้อยู่ในคุณธรรมจริยธรรมแบบนี้ผิดไหมครับ ก็ที่มึงแล้วมึงเอาคุณธรรมจริยธรรมมาจากไหน อ่ะต่อกู มึงบอกมึงไม่นับถือศาสนาแต่มึงบอกว่ามีศีลมีธรรมแล้วมึงเอาคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมมาจากไหน ถ้ามึงไม่ได้เอามาจากศาสนาเอามาจากไหน ศาสนามึงเข้าใจผิดไงศาสนามันแปลว่าคำสอน มึงไปเข้าใจว่าศาสนาคืออะไรก็ไม่รู้ที่มึงไปปรุงแต่งกันเองแต่ความเป็นจริงศาสนาคือคำสอน ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ แบบนั้นคือแบบไหน แบบไหน ทะเลาะกับแม่แล้วเผลอพูดไม่ดีใส่แม่จนแม่ร้องไห้เสียบาปไหมบาปจ้ะอันนี้บาปเลยจ้ะมึงสร้างวจีกรรมเลยจ้ะ เลิกทำซะ หากพระหิวน้ำพระกินน้ำปานะได้ไหมคะหรือควรเดินไปขอให้ชาวบ้านถวายน้ำให้กินขอไม่ได้จ้ะ ขอไม่ได้ก็ฆราวาสเขาถวายไว้แล้วก็หาฉันเอาดิไม่มีก็ไม่ต้องฉัน ตอนบวชอยู่ใช้สบู่ของพระรูปอื่นโดยไม่ได้ขอถือว่าปาราชิกไหมไม่โอ้ยมึงไม่ได้มีเจตนาขโมยไหมล่ะ มึงก็จะเอาทุกอย่างมาเป็นเหตุแบบการปาราชิกไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมึงต้องมีเจตนามีไถยจิตคิดจะขโมย และอีกอย่างสบู่เนี่ยเขาก็แบ่งปันกันใช้ได้อยู่แล้วไม่ได้ผิดหาเลย